สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องอธิษฐานขอการช่วยกู้ จากสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบข้อสิบสามถึงข้อที่สิบเจ็ด
พระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบ ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด ในระหว่างนั้นคนทั้งปวงของยูดาห์ก็ยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าพร้อมกับภรรยาและลูกหลานของเขา และพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จมาสถิตกับยาฮาซีเอลบุตรเสคาริยาผู้เป็นบุตรเบไนยา ผู้เป็นบุตรเยอีเอล ผู้เป็นบุตรมัทธานิยาเป็นคนเลวีเชื้อสายของอาสาฟ เมื่อท่านอยู่ท่ามกลางที่ประชุมนั้น และเขาได้พูดว่า ยูดาห์ทั้งปวง และชาวเยรูซาเล็มทั้งหลาย กับกษัตริย์เยโฮชาฟัต ขอจงฟัง พระเจ้าตรัสดังนี้แก่ท่านทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย และอย่าท้อถอย ด้วยคนหมู่มหึมานี้เลย เพราะว่าการสงครามนั้นไม่ใช่ของท่านแต่เป็นของพระเจ้า พรุ่งนี้เช้าจงลงไปต่อสู้กับเขา ดูเถิด เขาจะขึ้นมาทางขึ้นที่ตำบลสิทธิ์ ท่านทั้งหลายจะพบเขาที่ปลายหุบเขา ทางตะวันออกของถิ่นทุรกันดารเยรูเอล ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องสู้รบในสงครามครั้งนี้ โอยูดาห์และเยรูซาเล็ม จงเข้าประจำที่ ยืนนิ่งอยู่ และดูชัยชนะของพระเจ้าเพื่อท่าน อย่ากลัวเลย อย่าท้อถอย พรุ่งนี้จงออกไปสู้กับเขา และพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่าน
เป็นเรื่องราวของกษัตริย์เยโฮชาฟัตนะครับ ที่ตอนนั้นมี คน มากมายยกทัพมาโจมตี นะทางโมอับอโมนเอโดม นะครับยกทัพกันมาเป็นแสน นะฮะ กษัตริย์เยโฮชาฟัตกษัตริย์เมืองยูดาห์ก็รู้ว่ากำลังมีกำลังน้อย และก็สู้ไม่ได้ นะแต่ว่า ไม่คิดจะยอมแพ้ นะไม่คิดจะยอมแพ้ เพราะว่าถ้าตกเป็นเมืองขึ้นก็จะลำบาก อะไรต่างๆพวกนี้ประชาชนก็เดือดร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ เยโฮชาฟัตทำคือว่าได้รวบรวมคน และก็มาอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอความช่วยเหลือซึ่งมาจากพระองค์ นะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่การอธิษฐานที่เกิดผลคือการอธิษฐานที่มีความต้องการชัดเจน นะฮะ เช่นการต้องการการช่วยกู้อย่างเยโฮชาฟัต เรามีความต้องการชัดเจนขนาดไหน นะหรือว่า เรียกว่าความเดือดร้อนเรามี มันใช่หรือไม่อะไรต่างๆพวกนี้ นะครับบางครั้งบางคราเรามาอธิษฐานกับพระเจ้าบนพื้นฐานของความต้องการของเรา นะแต่เราไม่ไม่ได้อธิษฐานบนพื้นฐานของความลำบากของเรา นะบางทีบางคนมีอยู่แล้วนะแต่ต้องการเพิ่มมากขึ้น นะเพิ่มมากขึ้นพระเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คำถามว่า เพิ่มเอาไปทำไม เป็นไปได้ที่เรามีอยู่แต่ไม่พอจำเป็นต้องเพิ่มมากขึ้นถึงจะพอความต้องการและต้องการไปทำอะไรนั่นคือสำคัญ นะฮะนั่นคือสำคัญเลยแต่บางคนไม่มีเลยเพียงแค่นึกอยากได้ก็ขอ นะครับอันเนี้ยแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทำให้ก็ไม่ใช่พระเจ้าคงไม่ทำแบบนั้นสิ่งแรกเลยที่พระเจ้าจะดูกับเราว่าสิ่งที่เราทูลขอต่อพระองค์นั้นเราเดือดร้อนจริงไหมเยโฮชาฟัตเดือดร้อนนะ นะเขาถูกคน คนต่างชาติยกทัพมาโจมตีนะฮะแล้วก็แนวโน้มมีโอกาสแพ้สูงมากเพราะกำลังเขาไม่พอ แต่เขาไม่อยากเสียเมืองไม่อยากตกเป็นทาสใครแต่เขาเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ นะฮะเขาเชื่อพระเจ้าสามารถดูแลเขาได้เขาจึงพาคนมาใหม่อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความด้วยความจริงใจด้วยการคาดหวัง นะครับแล้วก็บอกเหตุผลอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเขาไม่มีกำลังต่อสู้หรอกแต่เขามีสิ่งหนึ่งว่าจะจับตามองดูที่พระเจ้าที่เขาเชื่อ นั้นมันมาสองอย่างด้วยกันคือมาด้วย ความต้องการในการช่วยเหลือที่ชัดเจน ว่าเมืองนี้จะถูกยึดไม่ได้นะพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ไม่อยากเห็นประชากรเดือดร้อน ข้าพระองค์ไม่อยากเป็นเมืองขึ้นของใคร นะครับและสำคัญนี่คือเป็นประชากรของพระเจ้า เป็นเมืองของพระเจ้า นะนั่นคือสิ่งที่เยโฮชาฟัตได้พูดถึงและพระเจ้าก็ฟังในสิ่งเขาพูด นั้นเมื่อท่านมาอธิษฐานกับพระเจ้า ความต้องการท่านคืออะไรขอให้ชัด นะอย่าให้ความต้องการท่านเป็นแค่ความอยาก แต่เป็นความต้องการมีเหตุมีผลมีความจำเป็นพูดง่ายความต้องการที่ เป็นความจำเป็น ความต้องการที่เป็นความจำเป็นพระเจ้าพร้อมฟังและพระเจ้าพร้อมในการช่วยเหลือไม่ว่าสิ่งนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่พระเจ้าพร้อมจะให้เราและพระเจ้าพร้อมจะช่วยเรา นะอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญนั้นเมื่อเราอธิษฐานมาตอบให้ดีเหมือนกับทั้งพระเยซูทั้งกษัตริย์โซโลมอนใช้คำพูดเดียวกันว่าเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้านั้นอย่าพูดพล่อยๆนะอย่าพูดบนพื้นฐานความอยาก นะฮะอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า นะฮะก็ก็ก็อธิษฐานไปแต่ก็เชื่อว่าพระเจ้าไม่ให้พระเจ้าไม่ตอบเพราะว่าเราไม่มีความชัดเจนกับสิ่งที่ได้มา นั้นนี่คือสิ่งต้องเรียนรู้ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องชัดเจนว่าจะทำเพื่ออะไรทำแล้วมันเป็นยังไง เหตุใดจึงอยากจะทำ อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นถ้าท่านมีท่าทีแบบนี้เราก็อธิษฐานขอความช่วยกู้ซึ่งมาจากพระองค์ขอความช่วยเหลือซึ่งมาจากพระองค์ นะฮะพระองค์พร้อมฟังพระองค์ของตอบเหมือนพระเจ้าตรัสกับเยโฮชูวามันทำอะไร นะรวมพลให้ดีนะครับ เราเตรียมขบวนนักร้องเดินไปข้างหน้านะครับหลังจากนั้นถ้าอ่านต่อให้จบก็จะพบว่าเมื่อ เยโฮชูวาทำตามพระเจ้าบอกเมื่อเขาพ้นเนินเขาไปเขาเห็นว่าบรรดาคนเหล่านี้ได้ตายเกลี้ยง นะหน้าที่ของพวกเขาคือไปเก็บเสบียงที่พวกเขาขนมา นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นหนุนใจนะครับว่าให้เราเข้าใจนี้เมื่อเราจะอธิษฐานสิ่งใดแบบไหนจะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแบบไหนก็ตามแต่ชัดเจนไหม นะถ้าท่านมีความชัดเจนพระเจ้าก็พร้อมจะช่วยท่าน นะฮะเมื่อจะอธิษฐานด้วยความชัดเจนแบบนี้นะพระเจ้าจะสำแดงพระองค์เองทรงแนะนำและทรงช่วยในสิ่งที่เราทำไม่ได้ พระองค์รู้ว่าเราทำได้มากขนาดไหน นะพระองค์จะให้เราทำในสิ่งทำได้ชนชาติอิสราเอลทำไม่ได้ยกทัพตับศึกไม่ได้นอกจากตั้งนักร้องแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อใจในพระเจ้าที่เหลือพระเจ้าจัดการเอง ในค่ำคืนนั้นพวกเขา พวกนี้มาก็รบกันเองสุดท้ายก็ตายหมด นั่นคือสิ่งสำคัญที่ใจมองเห็นพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าขอความช่วยเหลือพระเจ้าพระเจ้าพร้อมช่วยเราพร้อมแนะนำเราพร้อมสำแดงกับเราและพระเจ้าจะให้เราทำในสิ่งที่เราทำได้และพระเจ้าจะช่วยในสิ่งที่เราทำไม่ได้อันนี้คือการขอความอธิษฐานขอความช่วยกู้จากพระเจ้าบนพื้นฐานความจำเป็นที่ชัดเจนและพระเจ้าพร้อมเสมอในการช่วยเราร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์เจ้าอวยพรข้าหลายในการเลี้ยงจากการอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความชัดเจนเราเดือดร้อนอะไรแบบไหนอย่างไรและต้องการช่วยเหลือความช่วยเหลือจากพระเจ้าแบบไหนหลังจากนั้นพระองค์จะสำแดงกับเราและบอกเราแนะนำเราและช่วยเราขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ประสบการณ์ที่ท่านมีกับพระเจ้าครั้งล่าสุดคืออะไร และท่านต้องการแบ่งประสบการณ์นั้นให้ผู้อื่นฟังอย่างไร
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ การอธิษฐานทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น โดยการสำแดงของพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ